สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณตีห้าสี่สิบนะคะ ตอนนี้จุ๋มอยู่ที่หัวลำโพงนะคะ วันนี้จุ๋มจะนั่งรถไฟเที่ยวไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เป็นรถไฟลอยน้ำนะคะ จุ๋มซื้อตั๋วมาแล้ว จริงๆจองจองไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วก็ราคาประมาณ สามร้อยสามสิบ บาทค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้จะไปขึ้นรถแล้วนะคะ ชานชาลาที่สาม จุ๋มได้ที่คันที่สิบเอ็ดนะคะ ที่นั่งสามสิบหกแล้วจุ๋มจะเดินไปที่คันที่สิบเอ็ด น่าจะอยู่คันประมาณกลางๆนะคะ เพราะว่ามันเริ่มจากโบกี้ที่สิบเจ็ด พอจุ๋มน่าจะอยู่กลางๆ แล้วก็ที่นั่งที่จุ๋มได้ก็คือติดหน้าต่างเลยตอนจองเนี่ยวันจองอ่ะที่นั่งมันเต็มหมดเลยนะ มันเหลือว่างแค่ที่เดียวคือที่ติดหน้าต่างเรียกที่นั่งสามสิบหกที่จุ๋มได้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าคนที่เขาจองก่อนทำไมเขาถึงไม่นั่งใกล้หน้าต่าง หรือว่ามันจะเป็นของเรา โอเคแล้วเราไปดูว่า มันจะเป็นยังไงนะคะ ที่นั่งริมหน้าต่างไม่มีคนจอง โอเค เรามาถึงคันของเราแล้วนะคะ คันที่สิบเอ็ดค่ะ แล้วจุ๋มจะขึ้นไปหาที่นั่งหมายเลขสามสิบหก นั่งตรงนี้นะคะริมหน้าต่างเลย
รถไฟนำเที่ยวขบวนพิเศษที่วิ่งผ่านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี้นะคะ ได้ความร่วมมือระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรี และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ และถือว่ารถไฟนำเที่ยวขบวนเนี้ยเป็นเส้นทาง unseen หนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะคะ และมีสถานีต้นทางคือหัวลำโพงกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นรถไฟแบบ one day trip นะคะ ไปกลับไม่มีค้างคืนค่ะ สำหรับรถไฟลอยน้ำปีนี้นะคะ เปิดให้บริการทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ปีนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี หกหก เลยค่ะ บรรยากาศบนรถไฟนะคะ ก็จะมีพี่ไกด์มาคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับตารางทริปของวันนี้นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกบนรถไฟแจกของที่ระลึกจากการรถไฟค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากมาเที่ยวแบบนี้นะคะ ก็สามารถจองตั๋วได้ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ หรือว่าจองออนไลน์ผ่าน ดีทิเก็ต หรือว่าสายด่วนโทร หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ การจองตั๋วจะเปิดให้จองล่วงหน้า หนึ่ง เดือนนะคะ หากใครอยากเดินทางเดือนธันวาคม ก็ให้จองเดือนพฤศจิกา หากต้องการเดินทางเดือนมกราก็จองเดือนธันวาได้เลยค่ะสำหรับราคาตั๋วนะคะ ถ้าเป็นชั้น สาม ธรรมดาพัดลมเนี่ย ราคา สามร้อยสามสิบ บาทค่ะ ส่วนถ้าเป็นแอร์ปรับอากาศเนี่ย ราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ ราคา ห้าร้อยหกสิบ บาทค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ สิทธิ์ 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 ในเวลาประมาณ สิบโมงเช้านะคะ อยากจะบอกว่าวิวสองข้างทางคือสวยมาก ของจริงคือสวยมากกว่าในวิดีโอ สวยกว่าในรูปเยอะเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาเห็นกับตาตัวเองค่ะ จริงๆแล้วเส้นทาง อ่า รถไฟลอยน้ำเนี่ยเป็นเส้นทางปกตินะคะ เป็นเส้นทางเดินรถกรุงเทพหนองคายนะคะ แต่เนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวสนใจนะคะ เขาก็เลยเปิดเป็นขบวนพิเศษขึ้นมาในช่วงหน้าน้ำแบบนี้นะคะ เขื่อนจะมีน้ำเต็มเลย ทำให้เวลารถไฟวิ่งผ่านเนี่ยเหมือนรถไฟมันลอยน้ำ ก็เลยเป็นที่มาของการเรียกขบวนนี้ว่ารถไฟลอยน้ำค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ลงมาจากรถไฟแล้วนะคะ จะมีเวลาให้ชมเขื่อนตรงนี้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เนื่องจากว่ารถไฟจอดตรงเขื่อนนะคะ คนจะไปชมวิวฝั่งขวาเยอะมาก ทุกคนจะไปฝั่งขวาหมดเลย แล้วฝั่งซ้ายก็โล่งแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้จุ๋มกำลังจะวิ่งไปที่หัวรถไฟนะคะ เพื่อไปเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็จะเก็บรูปสวยๆหน้ารถไฟมาด้วย ที่ต้องวิ่งเพราะว่าที่นี่มีเวลาแค่ ยี่สิบ นาทีค่ะ แต่เราต้องกลับไปที่ขบวนของเรา ก็คือถ้าใครอยากได้รูปที่หัวรถไฟแต่ว่าอยู่ท้ายขบวนเลย จุ๋มแนะนำว่าให้เดินข้ามมาฝั่งซ้าย แล้วก็เดินมาที่หัวรถไฟนะคะ เพราะว่าฝั่งขวาคนเยอะเกินไป เดินไม่ได้ค่ะ โอเคจะถึงแล้ว ผมคิดว่าหน้าขบวนคนต้องเยอะแน่ๆเลยอะ บรรยากาศที่หัวรถไฟนะคะ คนจะมามุงถ่ายรูปตรงนี้เยอะ
บนรถไฟนะคะก็จะมีคาเฟ่ให้บริการชื่อว่า In Train นะคะ มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารเลยค่ะ แล้วก็มีที่นั่งรับประทานแบบนี้ พร้อมกับชมวิวระหว่างรถไฟวิ่งเลยค่ะ ฟินมาก
ตอนนี้เราก็ถึงมาสถานีที่สองนะคะ หมู่บ้านโคกสลุงนะคะ ที่นี่จะมีอาหารเยอะมาก พ่อค้าแม่ค้าขายเรียงรายกันเต็มเลย
สถานีต่อมาค่ะ สถานีบ้านโคกสลุงค่ะ ที่นี่นะคะคงถูกใจใครหลายคนเลยที่รู้สึกหิวนะคะ เพราะว่าที่นี่มีอาหารพื้นบ้านขาย และเน้นการอุดหนุนเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ ให้ชาวบ้านได้มีรายได้ และที่สำคัญนะคะ ตลาดแห่งนี้เขาตั้งขึ้นเพื่อนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกับรถไฟลอยน้ำโดยเฉพาะเลยค่ะ
ไม่รู้จะกินอะไร เพราะว่าเดี๋ยวไปกินที่คาเฟ่นะคะ ข้าวเที่ยง ก็เลยซื้อ ซื้อไส้อั่วมาสองไม้ เพราะว่าคิดถึงเชียงใหม่ก็เลยซื้อไส้อั่วมานะคะ ก็เดี๋ยวไปนั่งทานในรถ อยู่บนรถไฟแล้วระหว่างที่ทุกคนลงไปช้อปปิ้งกันนะคะจุ๋มก็ทานไส้อั่วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เพื่อนใหม่แล้ว เพื่อนใหม่เกิดจากการที่จุ๋มทักเขาว่ามาคนเดียวเหรอคะ หลังจากนั้นเราก็คุยกันถูกคอมากเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนก็เป็นสายเที่ยวคนเดียวไปต่างประเทศคนเดียวอะไรอย่างนี้ ก็ตอนนี้เพื่อนไปซื้อน้ำอ้อยอยู่ เดี๋ยวรอเพื่อนขึ้นมาบนรถไฟนะคะ
ตอนนี้นะคะจุ๋มก็ได้ตั๋วรถตู้มาแล้วนะคะ ในราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะ รถตู้นะคะจะเป็นรถตู้เวียนนะคะ เราสามารถขึ้นคันไหนก็ได้ค่ะ
ขึ้นรถแล้ว
และที่แรกที่รถตู้มาจอดก็คือคาเฟ่กล้วยแอนไข่ค่ะ และที่นี่นะคะ นอกจากเป็นคาเฟ่ข้างหน้าแล้วข้างหลังค่ะ ยังมีสวนดอกไม้ทุ่งทานตะวันด้วยนะคะ แต่เนื่องจากว่าวันที่จุ๋มไปเนี่ยทุ่งทานตะวันมันบานน้อยเหลือเกิน แล้วก็คนต่อคิวเยอะมากจุ๋มก็เลยเปลี่ยนใจไปให้อาหารน้องหมูแทนค่ะ ให้อาหารสัตว์แทนแล้วก็ไปที่ที่สองกันเลยค่ะ
โอ้เสียงดูด
อุ้ยอุ้ย มันขนาดนั้นเลยอ่ะ
หมดแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ไร่ทรัพย์ประยูรนะคะ ที่ข้างหน้าร้านอาหารก็จะมีสะพานแบบนี้ให้เราเดินถ่ายรูป อุ้ยนี่ดอกบัว สายบัวนิดนึง ไม่โยกหรอก มันแค่สั่นๆ
อ๋อน้ำมันไหลแล้วเหรอใช่คิดว่ามันจะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านอาหารไร่ทรัพย์ประยูร จุ๋มกับเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่นะคะ สั่งก๋วยเตี๋ยวคนละหนึ่งอย่างเพราะว่าเห็นบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อย สั่งก๋วยเตี๋ยวสั่งยำหมูยอ แล้วก็ตอนนี้กำลังมาเอาน้ำ คุณค่ะอู้เยอะมากเลยอะ อันนี้ยำหมูยอ อันนี้เห็ดอะไรนะ
เห็ดนางนางฟ้านางเห็ดนางฟ้าภูฐาน
เห็ดนางฟ้า ก็ก๋วยเตี๋ยว อันนี้มาตามรีวิวนะคะ เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน แล้วเราจะมาลองชิมเห็ดนางฟ้าทอดนะคะ ไม่เคยกินนะคะ ครั้งแรก ชิมก่อน ไม่มีความรสชาติเห็ดเลย
เหรอ
อร่อยที่แป้งจริงๆ แป้งอร่อย ปกติเรากินเห็ดแบบต้มยำอ่ะเราจะได้ความเป็นเห็ดอ่ะแต่อันนี้แบบความเป็นเห็ดหายไป
แป้งมันกรอบลงไปใช่ไหม
อร่อยอร่อย ใครที่แบบไม่ชอบกินเห็ดอยากลองกินอ่ะแบบเนี้ยแนะนำ กินได้คือง่าย
เป็น snack
ไร่สัปยูนะคะ นอกจากจะเป็นร้านอาหารแล้วเนี่ย ข้างหลังเนี่ยยังเป็นสวนเฟิร์นยักษ์ขนาดใหญ่ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักท่องเที่ยว คือที่นี่บรรยากาศดีมาก แล้วก็มีมุมถ่ายรูปชิคๆนะคะ แล้วก็มีให้อาหารสัตว์เหมือนเดิม แต่ที่พิเศษหน่อยเนี่ยเขามีนกด้วยค่ะ
ที่นี่นะคะมีกรงนกด้วย เราเข้ามาข้างในแล้ว
ทำไมเขาตัวใหญ่ขนาดนี้
ตัวใหญ่เนาะ สวัสดีครับ แกแล้วมาดูมันกัด
เอ้า ไม่ได้ เยอะ หรือมากัดบาร์ได้ไง
เนี่ยมันมองไม่เห็นเหรอเนี่ย
นี่ลูกนี่นี่นี่
ยังมองไม่ ปล่อย ปล่อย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  ดุอ่ะดุอ่ะ
นี่นี่นี่พวกเราดูสิเจ้ามนุษย์พวกเนี้ยมันจ้องมองเราทั้งวันเลย มันคงไม่อยากให้เราไปอยู่ในหม้อหรอกใช่ไหม
จึ๊บ จึ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ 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 ไปดีกว่าไม่มีใครจุ๊บเลย
เธออยากกินฉันเหรอ
นี่พวกเรา พวกเราต้องจ้องพวกมนุษย์พวกนี้นะ อย่าทำให้มันรู้ว่าเรากลัวมัน จ้องจนมันต้องกลัวเรา
อันนี้นะคะเป็นรถตัวหนอนพาชมสันเขื่อนชมเขื่อนนะคะ ราคา สามสิบ บาท ผู้ใหญ่ สามสิบ บาท เด็ก สิบ บาท
ไม่ค่ะไม่ เธอขับรถไฟ
ทำไมอย่างนี้นะเนี่ย สามสิบ
โอมากาเสะนะคะ เราขยับแล้ว
ไป สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้น
ตัวใหญ่
นี่เธอยืนข้อหินเดี๋ยวมาปะเนี่ย
เอานั่นแหละเอาขนมปังโยนไปตรงเมื่อกี้อีก
<laughs>
ปั้นปั้นหน่อยลูกปั้นปั้นหน่อยโยนไปที่เก่าเลยที่เก่าเลย เรามองตามด้วยนะเรามองตามด้วย
เออทางนี้ขาวพอ
มองตามด้วยนะลูกมองตามมองตามก่อนได้
<laughs>
เห็นไหม น่ามองตามน่าเห็นไหม
มีกองเชียร์ด้วยนะคะ
กองเชียร์ไง
เอามาเชียร์เลยอะ
<laughs> โอ
ไม่
้
อ๋อมันชอบขนมปัง
นั่นตรงนั้นน้ำมันลึกไงลูก
เออเออ
อันนี้นะคะเราเข้ามาที่พิพิธภัณฑ์ที่นี่เขาบอกว่ามีโครงกระดูกแล้วก็มีของเก่าแก่โบราณ
ก็กลัวเขาจะเอามาตามฉันอยู่เลย นี่คืออะไรสีเขียวอ่ะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายสองห้าสิบเราก็เอ้ยบ่ายสองหรือบ่ายสามวะ
บ่ายสาม
บ่ายสามห้าสิบ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวรถจะออกประมาณสี่โมงนะคะถึงขบวนเราละสิบเอ็ด โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เดินทางถึงกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มสามสิบห้า late ค่ะ เพราะว่าจริงๆเราออกจากเขื่อนก็ประมาณสี่โมงกว่าแล้ว แล้วก็มาถึงนี่ประมาณหนึ่งทุ่มสามสิบห้านะคะ จริงๆ อย่าไป stick กับตารางมากเกินไปว่าในตารางจะบอกว่าถึงกรุงเทพประมาณหกโมงห้าสิบก็เวลามัน flexible ได้มันยืดหยุ่นได้ แล้วก็จะถึงกรุงเทพเวลาประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้จุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย